สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยมาทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะครับ ในเรื่องของการอุดหนุนงบประมาณนะครับของท้องถิ่นเนี่ยให้กับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการอุดหนุนการขยายเขตไฟฟ้านะครับ วันนี้สิ่งสำคัญเลยนะครับ มีอยู่ 3 ประการที่ไม่ต้องทำนะครับ ไม่ต้องทำในเรื่องของการอุดหนุนให้กับการไฟฟ้า ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ไม่เหมือนกับหน่วยงานอื่นที่ต้องทำนะครับ ทีนี้ใน 3 เรื่องที่ไม่ต้องทำมีอะไรกันบ้างนะครับ 1 ก็คือในการอุดหนุนให้กับการไฟฟ้านะครับ ในเรื่องของการขยายเขตไฟฟ้าให้กับประชาชนเนี่ย 1 ก็คือไม่ต้องมีงบประมาณสมทบนะครับ ก็คือการไฟฟ้า ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจไม่ต้องตั้งงบประมาณสมทบนะครับ ท้องถิ่นสามารถจ่ายอุดหนุนให้ได้ถึงได้ 100% เลยไม่ต้องสมทบงบประมาณนะครับ2เนี่ยไม่ต้องนำมารวมในอัตราส่วนการให้เงินอุดหนุนนะครับ หมายถึงอะไรก็หมายความว่ากฎหมายเนี่ยในระเบียบเกี่ยวกับการตั้งงบประมาณเกี่ยวกับเงินอุดหนุนนะครับเขากำหนดเอาไว้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทใดสามารถตั้งงบประมาณเป็นเงินอุดหนุนได้เท่าไหร่ในแต่ละปีงบประมาณ ซึ่งในการอุดหนุนให้กับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าการประปานะครับไม่ต้องไปคำนวณเป็นอัตราที่กำหนดนะครับเป็นการยกเว้นให้นะครับ ตัวต่อมานะครับไม่ตัวที่3ก็คือไม่ต้องจัดทำบันทึกข้อตกลงนะครับไม่ต้องจัดทำบันทึกข้อตกลงในการรับเงินอุดหนุนนะครับเพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ3ไม่ของท้องถิ่นในการอุดหนุนให้กับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการประปาการไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการขยายเขตเนี่ยนะครับ1ก็คือไม่ต้องมีงบประมาณสมทบนะครับการไฟฟ้าไม่ต้องตั้งงบประมาณสมทบ2ไม่ต้องนำมารวมในอัตราส่วนการให้เงินอุดหนุน3ไม่ต้องจัดทำบันทึกข้อตกลงนั่นเองนะครับ